สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆในเพจคนไทยในอินเดียทุกๆคนเลยนะคะ เจอกับไอรีนอีกแล้วนะคะ วันนี้ไอรีนมีเรื่องที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามเพจนะคะสะใภ้อินเดีย นะคะ หรือว่า ผู้หญิงไทยนะคะ สาวๆไทยที่มีแฟนเป็นหนุ่มภารตะหนุ่มอินเดียนะคะ หรือหนุ่มแคชเมียร์แบบไอรีนนะคะ ค่ะ ไอรีนจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ กับครอบครัวของแฟนไอรีนนะคะ เรามีปัญหาอะไรไหม เราเข้ากันได้ไหมนะคะ มีอุปสรรคเยอะไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้ไอรีนจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้รับทราบรับฟังกันค่ะ แต่สาวๆที่กำลังคบหาอยู่กับหนุ่มภารตะหรือหนุ่มอินเดียนะคะ ก็อย่าเพิ่งตระหนก ตกใจไปนะคะ อย่าเพิ่งซีเรียสไปนะคะ กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับไม่เอานะคะ ทุกคน แค่ฟังเป็น เขาเรียกว่าอะไรดี แค่ฟังเป็นเรื่องเล่านะคะ ค่ะ เป็นเรื่องเล่าสนุกสนานละกันนะคะ ที่ไอรีนอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ หรือสาวๆคนไทยที่กำลังคบหาดูใจกับหนุ่มภารตะนะคะ ได้รับทราบข้อมูลนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ของไอรีนนะคะ ว่าไอรีนเจออะไรมาบ้างนะคะ ค่ะ ไอรีนคิดว่าสาวๆไทยนะคะ คงจะได้เคยได้ยินมาบ้างนะคะ ว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะคะ เป็นสุภาษิตที่เราใช้ในเมืองไทย แต่เราก็สามารถนำมาใช้ที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน มันคือยังไงก็คือแบบนี้ค่ะ บางครอบครัวนะคะ สาวไทยที่มีแฟนหรือว่ามีสามีเป็นชาวอินเดียนะคะ หรือชาวแคชเมียร์นะคะค่ะ เราก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่า วัฒนธรรม ประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ความเป็นอยู่นะคะ อาหารการกิน ศาสนานะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันแตกต่างกันมากค่ะทุกคนนะคะ เราจะต้องปรับ ชีวิต การใช้ชีวิตปรับทุกสิ่งอย่างนะคะ ให้มันจูนเข้ากับเขานะคะ ซึ่งบางอย่างมันก็ขัดกับความเป็นตัวของเราด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ไอรีนก็เครียดนะคะ เครียดมากเราจะอยู่กับพวกเขาได้ไหม เพราะว่าโดยเฉพาะที่นี่นะคะ ครอบครัวของแฟนไอรีนเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ก็เราอยู่ด้วยกัน 5 คนนะคะ บางครั้งก็ 6 คนค่ะทุกคน บางครั้งก็มีคุณลุงนะคะ มาอยู่ด้วยเป็นบางช่วงนะคะ ค่ะ ก็จะมีแฟนของไอรีนนะคะ ตัวไอรีนนะคะ คุณแม่ของแฟนนะคะ น้องสาวแล้วก็คุณตานะคะ จำนวน 5 คนนะคะ แล้วก็บางครั้งก็จะมีคุณลุงนะคะ ก็มาอาศัยอยู่กับเราด้วยเป็นบางช่วงนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่เลยอะค่ะทุกคน แล้ว มีแฟนของไอรีนนะคะที่ ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีนะคะในบรรดาครอบครัว อีกคนก็คือน้องสาวแฟนแต่ว่าภาษาอังกฤษของเขาก็ บางครั้งนะคะเวลาเขาพูดอะไรออกมาอย่างเงี้ยบางทีมันก็ ยังไงดีล่ะ มันก็ทำให้เราแบบ รู้สึกเสียความรู้สึก เสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกิดขึ้นบ้างเพราะว่าด้วยความที่การสื่อสารมันไม่ ลงล็อกกันนะคะไอรีนก็จะมีตัวช่วยก็คือแฟนของไอรีนนะคะจะคอยช่วย แปลความหมายนะคะให้ทุกๆคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะส่วนคุณแม่แฟนก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าคุณแม่ก็พยายามนะคะที่จะ สื่อสารกับไอรีนนะคะค่ะก็ได้เป็นบางคำนะคะค่ะไอรีนก็พยายามที่จะศึกษาภาษาของคนที่นี่นะคะเพื่อที่จะได้สื่อสารกับคุณแม่แฟนนะคะแล้วก็น้องแฟนหรือได้ญาติของแฟนได้นะคะทุกคนค่ะช่วงแรกๆที่ไอรีนมาอยู่ใหม่ๆที่นี่นะคะ เรามีดราม่าเกิดขึ้นค่ะไอรีนถึงกับน้ำตาแตกเลยนะคะทุกคนก็คือวันนั้นน่ะไอรีน ทำผัดมาม่าค่ะทำผัดมาม่าทานในช่วงกลางวันนะคะทุกคนนะแล้วก็ไอรีนก็คิดอยากที่จะใส่ไข่ลงไปค่ะเอ๊ะเราจะใส่ไข่ลงไปด้วยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ไอรีนก็ไปหยิบไข่ไก่มา2ใบนะคะทุกคนแล้วก็ไอรีนก็ทำการผัดมาม่าผัดใส่ไข่แล้วทีนี้ค่ะน้องลูกพี่ลูกน้องของแฟนไอรีนนะคะก็เข้ามาเจอพอดีนะคะในช่วงที่ไอรีนกำลัง ทำผัดมาม่าใส่ไข่ เขาก็มาบอกไอรีนว่าเนี่ย คือป้าฉันน่ะไม่ให้เธอใช้ไข่นะไอรีนก็เลยแบบอึ้งนะคะเอ้าทำไมคือแค่ไข่2ใบหวงด้วยเหรอ แล้วฉันจะทานอะไรแล้วฉันจะกินอะไรล่ะถ้าเธอไม่ให้ฉันกินไข่ ไอรีนก็แบบอึ้งพักหนึ่งไอรีนก็คือน้ำตาไหลพรากลงมาเลยนะคะทุกคนนะวันนั้นก็คือเกิดศึกดราม่านะคะแล้วก็มีคนร้องไห้2คนนะคะทุกคนก็คือไอรีนนะคะไอรีนร้องไห้หลังจากนั้นก็คือลูกพี่ลูกน้องของแฟนนะคะที่เขามาบอกไอรีนว่าป้าเขาไม่ให้ใช้ไข่ในการ ผัดมาม่าทำมาม่าของไอรีนนะคะ ค่ะแล้วมันก็ทำให้ไอรีนนะคะเครียดไปพักหนึ่งเลยนะคะไอรีนก็แอบมาคิดนะคะแล้วก็มาคุยกับตัวเองว่าเอ๊ะเราจะใช้ชีวิตอยู่กับพวกเขาได้ไหมเราจะกลับไทยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเราอ่ะเคยใช้ชีวิตแบบอิสระมาตลอดเราอยากกินอยากไปไหนอยากทำอะไรก็คือทำได้หมดนะคะด้วยการที่เราตัดสินใจเองอะไรเองนะคะใช้ชีวิตด้วยตัวเองมาโดยตลอดแต่พอเรามาอยู่ ร่วมกับครอบครัวใหญ่นะคะของแฟนไอรีนแล้วก็นู่นนี่นั่นอะไรมันก็ไม่ค่อย match กันนะคะความเข้าใจการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้บางทีเข้าใจกันคนละด้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้เราเครียดบ้างนะคะแต่ไอรีนก็มีแฟนต้องขอบคุณแฟนไอรีนนะคะที่เป็นกำลังใจและคอยแบบ ประสานความร้าวฉานหรือความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะคะในครอบครัวให้พวกเราได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะก็ขอบคุณแฟนไอรีนมากๆเลยนะคะที่เขาเป็นคนที่มีความคิดที่แบบคิดบวกมากเลยค่ะแฟนไอรีนเขาจะไม่เคยคิดลบกับใครเลยหลังจากนั้นแฟนของไอรีนก็เลยมา translate ก็คือมาทำให้ทุกคนนะคะมีความเข้าใจกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นการสื่อสารอะไรผิดตรงไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้น้องเขาก็มาขอโทษไอรีนนะคะลูกพี่ลูกน้องคนนั้นก็มาขอโทษไอรีนว่ามันไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยเธอสามารถกินไข่ได้อะไรได้แล้วคุณแม่ก็เข้ามาคุณแม่กับน้องสาวของแฟนก็เข้ามาปลอบไอรีนอะไรอย่างเงี้ยว่าอย่าร้องไห้มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นไข่มันไม่ใช่เพชรนะมันไม่ใช่ diamond ทำไมเธอจะกินไม่ได้ล่ะไข่แค่2ใบเธอกินได้ทุกอย่าง ข้าวของในบ้านนี้สิ่งของในบ้านนี้ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือของใช้เธอสามารถมีสิทธิ์กินเธอสามารถมีสิทธิ์ใช้ได้ทุกอย่างนะคะเหมือนทุกคนที่บ้านนะคะหลังจากนั้นไอรินก็พยายามที่จะปรับตัวจูนเข้ากับครอบครัวของแฟนไอรีนนะคะทุกคน ค่ะแล้วก่อนที่ไอรินจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่แคชเมียร์นะคะเป็นครอบครัวใหญ่ กับครอบครัวของแฟนไอรีนนะคะไอรีนก็ใช้ชีวิตอยู่เดลีนะคะกับแฟนของไอรีนนะคะซึ่งมันก็มีความอิสระมากกว่านะคะคือเราอยากจะกินอะไรจะทำอะไรเราก็ทำได้ด้วยตัวเองนะคะจะออกนอกบ้านก็ได้จะไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นก็ได้ไปกันเองนะคะกับแฟนหรือไอรีนก็ไปเองของไอรีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอมาอยู่ที่นี่ค่ะไอรีนไม่สามารถที่จะออกนอกบ้านคนเดียวได้นะคะทุกคนทุกครั้งจะต้องมีน้องสาวแฟนหรือว่าไปกับแม่แฟนนะคะหรือไปกับแฟนนะคะเท่านั้นนะคะทุกคนไอรีนไม่สามารถที่จะก้าวออกนอกบ้านคนเดียวได้เลยค่ะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นห่วงไอรีนนะคะด้วยที่เราเป็นต่างชาติด้วยนะคะแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะไอรีนก็รู้สึกมีความอึดอัดบ้างนะคะแล้วก็เบื่อนะคะบางครั้งไอรีนก็คิดอยากจะกลับเมืองไทยนะคะทุกคนเพราะว่าเมืองไทยเรามีทุกอย่างนะคะเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารพืชผักผลไม้นะคะเป็นเมืองที่ศิวิไลนะคะทุกคนค่ะมันก็ทำให้ไอรีนคิดอยากที่จะกลับเมืองไทยนะคะเวลาไอรีนมีเรื่องที่ทำให้ไอรีนนอยหรือว่า กระทบกระทั่งจิตใจไอรีนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอรีนก็ไม่อยากที่จะทำร้ายจิตใจแฟนไอรีนนะคะไอแฟนของไอรีนเขาก็เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่ มีความรับผิดชอบนะคะ เป็นคนที่คิดอะไรในแง่ดีตลอดเลยค่ะทุกคน ไอรีนก็ เลยไม่อยากที่จะทำร้ายจิตใจเขานะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะไอรีน ทะเลาะกับแฟนนะคะ ไอรินก็บอกว่าฉันจะไม่อยู่แล้ว ฉันจะกลับบ้าน ฉันจะกลับเมืองไทย ฉันจะกลับบ้านฉันอะไรเงี้ย คือชีวิตฉันมีอิสระตลอด ฉันอยากจะไปไหน ฉันอยากจะทำอะไรกินอะไรก็เรื่องของฉัน ไม่ต้องมีใครมาควบคุมนะคะ แล้วแฟนไอรีนเขาก็บอกว่าทำไมเธอพูดแบบนี้ค่ะ ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์อะไรเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มี complain นิดนึงนะคะ หลังจากนั้นไอรีนก็ขอโทษเขานะคะ ที่เราพูดอะไรออกไปโดยที่บางทีเราก็ใช้อารมณ์นะคะ ในการตัดสินนะคะ แต่อาจจะด้วยความโกรธความน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเราพูดอะไรไปเราก็ไม่ทันคิดนะคะทุกคนค่ะ หลังจากนั้นก็ ไม่มีอะไรค่ะ ก็พวกเราก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกตินะคะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบดราม่านะคะมากๆนะคะ เหมือนที่ไอรีนเคยอ่านหรือเคยได้รับฟังมานะคะ บางคนนะคะ สาวไทยบางคนที่แต่งงานกับคนอินเดียนะคะ ทางบ้านครอบครัวของแฟนนะคะ ก็ไม่ค่อยจะรับแล้วก็ไม่ค่อยจะต้อนรับเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะโดนโขกสับให้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีบ้างนะคะ ที่ไอรีนเคยได้รับฟังมานะคะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็ ครอบครัวค่ะ สภาวะทางจิตใจนะคะ ของแต่ละครอบครัวนะคะ ที่อบรมบ่มสอนกันมานะคะ ทุกคน บางคนเขาก็มีความคิดบวกนะคะ เขาก็ยอมรับสะใภ้ต่างชาติอย่างเราได้นะคะ ทุกคน แต่เราก็ต้องพยายามที่จะเข้าใจวิถีชีวิตของพวกเขาด้วยเหมือนกันนะคะ ก็พยายามปรับจูนนะคะ ให้เข้ากันให้ได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้มีปัญหานะคะ ในการอยู่ร่วมกันนะคะ ค่ะ ไอรินก็หวังว่าประสบการณ์ในการแชร์ของไอรินครั้งนี้นะคะ คงจะมีประโยชน์บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะคะ สาวไทยที่กำลังคบหากับหนุ่มต่างชาติหรือว่าหนุ่มอินเดียนะคะ ขอให้ทุกคนแฮปปี้ มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ค่อยพูดค่อยจากันนะคะ ค่ะ ความรักและความสามัคคีในครอบครัวนะคะ เป็นสิ่งที่วิเศษสุดแล้วนะคะ ทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีดราม่าอะไรอีกไหม ก็ ค่ะ เพิ่งล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะ ไอรินก็ต่อมน้ำตาแตกอีกแล้วนะคะ ที่ทุกคนได้ดูคลิปไปนะคะไอรีนนะคะไปเก็บแมลงนะคะทางเหนือหรือทางอีสานเขาจะเรียกว่าแมงอีนูนนะคะทุกคนค่ะที่ไอรีนไปเจอในสวนนะคะหน้าบ้านเมื่อคืนนี้ไอรีนก็เลยมีความตื่นเต้นเราได้เจอแมลงที่มันแบบมันเหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยไอรีนก็เลยอยากจะทำคลิปและให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเนี่ยมันมีแมลงแบบเนี้ยเหมือนที่เมืองไทยเราด้วยนะแต่คนที่เนี่ยเขาจะไม่ชอบแมลงนะคะเขาจะเกลียดมากเขาจะบอกว่าแมลงสกปรกนะคะทุกคนหลังจากที่ไอรีนถ่ายทำคลิปเสร็จแล้วก็โหลดลงเพจอะไรเสร็จ ค่ะน้องสาวของแฟนไอรีนนะคะก็เข้ามา แบบเหมือนต่อว่าไอรีนนิดนึงอะนะคะ เขาก็บอกว่านี่เธอทำไมเธอไปจับแมลงไปเล่นแมลงไอ้แบบนั้น มันสกปรกมากนะคือเขา ทำสีหน้าแบบว่า เหมือนมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะคะไอรีนก็ช็อกเหมือนกันนะคะว่า มันเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอก็แค่ฉันไปจับแมงอีนูนนะคะที่จะโชว์เพื่อนๆฉันที่ไทยนะคะแล้วเขาก็บอกว่ามันสกปรกมากนะเธอไปจับมันทำไมเธอไปเล่นมันทำไมคนที่นี่เขาไม่ชอบนะแมลงอะไรเงี้ยแล้วแมลงตัวนั้นน่ะคือมันน่าเกลียดแล้วมันก็สกปรกมากไอรีนก็เลยถามเขาว่ามันสกปรกตรงไหนเหรอแมลงตัวนั้นน่ะเธอรู้ไหมมันกินพืชนะแล้วมันก็อาศัยอยู่บนต้นไม้ ไอรีนก็พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจเขาก็บอกว่าไม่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 มันสกปรกมากแล้วเธอก็หยิบแมลงพวกนั้นไปใส่ในจานด้วยจานนั้นเอาไว้ใส่อาหารนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ตำหนิไอรีนมานะไอรีนก็งง ไอรีนก็พยายามเก็บความรู้สึกไว้นะคะแต่ในใจลึกๆคือเราก็ hurt นะคะค่ะเราก็ hurt แล้วก็มีน้ำตาคลอนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> แต่ก็เราก็เก็บความรู้สึกไว้นะคะแล้ววันนี้ไอรีนก็เลย มาแชร์ให้แฟนไอรีนได้ทราบนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรยังไงเพราะว่าวันนี้แฟนไอรีนทักว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมเธอหน้าตาไม่สดใสนะคะทำไมหน้าตาเธอดูเศร้าๆนะคะมีอะไรหรือเปล่าไอรีนก็เลยแบบแชร์ให้แฟนไอรีนนะคะได้รู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไอรีนนะคะ แฟนไอรีนก็บอกว่าเธอไม่ต้องคิดมากเธออย่าคิดลบสิอะไรอย่างเงี้ยนะพยายามคิดบวกเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ายังไงอะ เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรที่แบบมันแย่มากขนาดนั้นก็ได้เขาอาจจะหวังดีกับเธอก็ได้คือเขาไม่อยากให้เธอไปจับตัวแมลงพวกนั้นมันอาจจะกัดเธอได้หรือมันอาจจะมีพิษมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ไอรีนก็พยายามที่จะอธิบายให้แฟนเข้าใจนะคะแล้วก็ไม่อยากจะสร้างปัญหาให้มันใหญ่โตมโหฬารนะคะมันก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันไม่มีความสุขนะคะทุกคนจริงๆน้องสาวแฟนเขาก็เป็นคนน่ารักค่ะเขาก็เป็นคน caring นะคะก็คือดูแลเอาใจใส่เราเป็นอย่างดีนะคะในฐานะที่เราเป็นพี่สะใภ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นพี่สาวของเขาคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ take care ดูแลเราดีค่ะแต่ว่าในเรื่องของคำพูดอะไรบางอย่างคือเขาอาจจะ พูดโดยไม่ทันคิดหรือเขาอาจจะเป็นคนพูดตรงเกินไปนะคะแต่ไอรีนก็ว่าไอรีนตัวไอรีนเองนะคะเป็นคนพูดตรงมากเลยนะคะทุกคนแต่ไอรีนก็ไม่เคยที่จะ ไปพูดทำร้ายจิตใจใครนะคะทุกคนแต่เมื่อคืนนี้ไอรีนก็แอบ hurt นิดหน่อยค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ก็โอเคดีแล้วค่ะเราก็คิดในทางที่บวกนะคะเหมือนที่แฟนไอรีนบอกว่าน้องสาวเขาอาจจะ เป็นห่วงเราก็ได้นะคะเพราะว่ากลัวแมลงมันจะต่อยมันจะกัดเราอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็สรุปแล้วก็คือเคลียร์นะคะทุกคน ค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะนอกนั้นก็คือมีความสุขดี happy ดีทุกอย่างค่ะคุณแม่แฟนก็ใจดีนะคะค่ะทำให้ทุกอย่างเลยนะคะอาหารการกินนะคะกลางคืนก็เสิร์ฟนมร้อนนะคะให้ไอรีนแต่ช่วงนี้ท้องไส้ไอรีนไม่ค่อยดีเพราะว่าไอรีนมีโรคประจำตัวก็คือเป็น IBS นะคะโรคลำไส้แปรปรวนนะคะเพราะฉะนั้นไอรีนก็เลยพยายามที่จะ หลีกเลี่ยงการดื่มนมนะคะก่อนนอนนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ไอรีนเกิด การแพ้นมค่ะแล้วก็ทำให้ไอรีนปวดท้องนะคะทุกคนค่ะช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ทานนมช่วงกลางคืนก่อนนอนนะคะค่ะคุณแม่ก็ใจดีมากๆนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแต่ว่าการกระทำของคุณแม่ก็คือ โอเคเลยค่ะเขาก็ดูแลเราดีนะคะเหมือนเราเป็นลูกสาวคนหนึ่งเลยล่ะค่ะบางทีเขายังเอาเสื้อผ้าไอรีนไปซักด้วยนะคะทุกคนไอรีนเก็บแอบซ่อนไว้ต่างหากแล้วนะคะพอตื่นเช้ามาไอรีนมาหาเสื้อผ้าที่ไอรีนจะซักเองนะคะส่วนใหญ่ไอรีนจะซักผ้าเองนะคะก็คือวันต่อวันอะไรเงี้ยเวลาไอรีนอาบน้ำเสร็จนะคะไอรีนก็จะเก็บ เสื้อผ้าไว้ในกระมังของไอรีนต่างหากอะไรเงี้ยพอตื่นเช้ามาเวลาไอรีนอาบน้ำตอนเช้าไอรีนก็จะซักด้วยมือของไอรีนเองแล้วก็ไปตากทำอะไรของเราเรียบร้อยแต่ว่าพอเช้ามาหาเสื้อผ้าคือหายไปหมดแล้วทุกคนที่ไหนได้นะคะก็คือคุณแม่นะคะเอาไปซักตากให้เรียบร้อยแล้วค่ะก็คือท่านก็น่ารักมากนะคะดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะ ค่ะทุกคนที่นี่ใจดีมากๆค่ะทุกคน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะก็ happy นะคะโอเคค่ะถ้าสาวๆคนไหนนะคะที่กำลังคบหาดูใจกับหนุ่มอินเดียหรือหนุ่มภารตะนะคะมีปัญหาอะไรนะคะหรือว่า มีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สอบถามไอรีนได้นะคะ เรามาแชร์กันได้นะคะค่ะเพื่อเป็นประสบการณ์นะคะให้พี่ๆน้องๆที่กำลังคบหาดูใจกับหนุ่มอินเดียหรือหนุ่มภารตะนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไอรินก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะก็อยากจะมาแชร์เรื่องพวกนี้ค่ะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะของการอาศัยอยู่ที่แคชเมียร์นะคะอินเดียนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามเพจคนไทยในอินเดียนะคะ โดยไอรีนนะคะสะใภ้แคชเมียร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกับไอรีนนะคะค่ะ เดี๋ยววันไหนที่ไอรีนสามารถออกจากบ้านได้ไอรีนก็พยายามจะถ่ายทำคลิปนะคะ สถานที่ข้างนอกนะคะ ร้านอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ที่ไอรีนสามารถไปได้นะคะ ไอรีนจะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะเราก็ต้อง save ตัวอยู่กับบ้าน ล็อกดาวน์ตัวเองอยู่กับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดที่อินเดียค่อนข้างแย่นะคะ ทุกคนยังไงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแล take care ตัวเองให้ดีนะคะ แล้วเราจะปลอดภัยไปด้วยกันค่ะ